อืม เออเข้าใจแล้ว ขอบคุณพี่ฝนครับผมรถตุกตุกรถตุกตุกวิ่งไปวิ่งมา วิ่งซ้ายวิ่งขวา นั่นข่อยลืมปานี่สมบัตินี่ ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ยังจดจำสายตา วาจาเย้ายอกยวนยี จำได้ดี สัญญาใต้ต้นบักขามขอบคุณพี่ฝนอีกรอบครับ ขอบคุณคุณ ยามี่ เอาไปซ้ำทน เหตุงานอยู่เมืองกรุงเทพ เจ็บหัวใจคือค้อนตอกนำย่านหนุ่มครูบ้านดอน เอาเงินมาอ้อนมาอำคึดล้างลำย่านใจปราณีเปลี่ยนแปลงขอบคุณคุณหนูหนึ่ง ขอบคุณคุณ ไอ เอส พี ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ฝากเพลงลอยขอบคุณคุณปิ๊กครับ ล่องไป จากใจอ้ายนี้ ขอบคุณพี่นุ่นด้วยนะครับผมนะครับมาแล้วขอบคุณพี่นุ่นด้วยนะครับขอบคุณคุณเบลด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่นุ่นนะครับนะครับหลายๆเรื่องที่เข้ามาในชีวิตนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับนะต่อจากนี้นะครับพี่นุ่นครับ ฝากเพลงลอย ล่องไป จากใจอ้ายนี้ฮอดหูปลานี้หากนี้เจ้าอย่าพึ่งแบ่ง คอยอ้ายแน่บ่เกินหน้าแล้ง สัญญาสิมาขอแต่ง จงแพงแก้มแดงให้ ดีขอบคุณพี่ปิ๊กครับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญาไอ้มาแน่นอนขอบคุณพี่ติตีครับช้างหนึ่งตัว ละแม่นว่าเด้อนางพ่อตะแนมเห็นน้องใจฟองละว่าแม่นขอบคุณคุณหนิงครับช้างหนึ่งตัว เอาหัวใส่บัตรนี่ว่าแม่นคันแม่นใดเจ้าเป็นแฟนเป็นแฟนเด้อละแม่นบักอายรับรองได้ว่าฮักชั่วกะสิเมารถทัวร์พาแม่มาเบิ่งแต่ขันบุญบ่ถึงก็เลยมา สามโล ขอโทษที่ฉันเป็นความสุขให้เธอไม่ได้ ขอบคุณคุณดาด้านะครับ ขอโทษหลายๆที่ฉันนั้นไม่เอาไหน ขอบคุณคุณทิพย์นะครับช้างหนึ่งตัว ขอโทษทุกการกระทำ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ ขอโทษ ขอโทษได้ไหม ที่นุกนั้นเป็นความสุขให้ไปไม่ได้ ทุกคนครับ ทุกคนรู้จักนุก อ่าที่ที่ที่ทุกคนเอาคลิปนั้นมาแล้วแล้วที่เตะพาเล่นน่ะที่นุกบอกว่าผมนุกใช้ลาครับนะ นั่นแหละแล้วก่อนที่นุกจะมาพูดว่าของผมนุกใช้ลาครับนุกร้องเพลงเกือบเสียใช่ไหมเกือบเสียเกือบเสียจิโกตมาเกือบเสียนะวันนี้ใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี หรือว่ากลุ่มอ่าที่ซื้อบัตรที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับ ก็จะเห็นนุกร้องเกือบเสียนะครับวันนี้ รอฟังนะวันนี้นุกจะร้องเกือบเสียนะครับของพี่ไหมไทย